ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ เผย มฤตยูใต้ดินอาวุธสกปรกฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์มากมายที่ชายแดน คณะ เอ โอ ที ตรวจสอบและยืนยันแล้วว่าทุกเหตุการณ์ของทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา ทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง คือทุ่นระเบิดใหม่ที่ถูกฝังในห้วงความขัดแย้งล่าสุดจากฝ่ายกัมพูชาที่หวังฆ่าชีวิตทหารไทย ทุ่นระเบิดใหม่ที่กัมพูชาลอบวางนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งมีหลักฐานกายภาพประกอบชัดเจน ด้านกองบัญชาการกองทัพไทยออกประกาศของกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยถึงการตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนประจำประเทศไทยหรือ เอ โอ ที ต่อเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บโดยผลการสังเกตการยืนยันชัดเจนว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ถูกฝังใหม่ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าตามที่กองทัพกัมพูชาอ้างแต่อย่างใดคณะ เอ โอ ที ไทยได้ลงพื้นที่ทันทีหลังเกิดเหตุและจากการประเมินสภาพหน้าดินรูปแบบการวางทุ่นและร่องรอยการฝังพบว่าทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ถูกฝังในช่วงเหตุปะทะล่าสุดลักษณะตรงกันกับเหตุการณ์ก่อนหน้าในความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่พบในแต่ละครั้งล้วนเป็นการฝังใหม่ทั้งหมดไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างตามคำกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชาจากการตรวจสอบของหน่วยวิศวกรรมร่วมกับ เอ โอ ที ไทยยังพบสัญญาณบ่งชี้ว่าพื้นที่ดังกล่าวอาจมีการฝังทุ่นระเบิดเพิ่มเติมและยังไม่สามารถเข้าดำเนินการเก็บกู้ได้ทันทีเนื่องจากมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นอกจากนี้คณะ เอ โอ ที ไทยได้ยืนยันพิกัดจุดพบทุ่นระเบิดทุกจุดด้วย จี พี เอส โทรศัพท์มือถือ ร่วมกับแผนที่ภูมิประเทศอย่างเป็นระบบผลของการตรวจสอบชัดเจนว่าทุกตำแหน่งอยู่ในดินแดนของไทยทั้งหมดไม่มีจุดใดอยู่นอกอาณาเขตไทย